คืนนั้นผมกลับบ้านดึกกว่าปกติ แสงไฟนีออนริมถนนสาดส่องเข้ามาในห้อง แค่คิดว่าจะต้องนอนคนเดียวก็รู้สึกไม่สบายใจแล้ว จู่ๆก็ได้ยินเสียงกุกกักมาจากในห้องครัว ผมคิดว่าเป็นแมวที่ชอบแอบเข้ามา แต่เสียงนั้นกลับดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีใครกำลังรื้อของอย่างแรง ผมลุกขึ้นไปดู แต่พอเปิดประตูเข้าไป กลับไม่มีอะไรเลย ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม ผมเดินกลับมาที่เตียง นอนลงพยายามข่มตาให้หลับ แต่แล้วเสียงนั้นก็กลับมาอีกครั้ง คราวนี้ดังมาจากใต้เตียง ผมแกล้งทำเป็นไม่สนใจ หวังว่ามันจะหยุดไปเอง แต่แล้วใต้เตียงก็มีเงาดำทะมึนค่อยๆ คืบคลานออกมา มันค่อยๆ ยื่นมือที่ผอมเกร็งและมีเล็บยาวเฟื้อยออกมาควานหาอะไรบางอย่าง ผมตัวแข็งทื่อทำอะไรไม่ถูก หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกมานอกอก เงานั่นค่อยๆ เลื้อยขึ้นมา จนผมเห็นใบหน้าของมัน ดวงตาของมันเบิกโพลงราวกับจะหลุดออกมา ปากของมันอ้ากว้างจนเห็นฟันสีดำ ผมอ้าปากจะร้อง แต่เสียงกลับไม่ยอมออกมา ก่อนที่มันจะกระโจนเข้ามาหาผม ผมก็รู้สึกถึงลมหายใจเย็นเฉียบที่รดต้นคอ